วันนี้ก็หลวงปู่เอาแตงให้ครับ
เอา
แตงโม
แตงโมงวดก่อนสองเก้านะคะ
นะฮะ
กลับหัวนะคะ หกสองนะคะทุกท่าน
บ่อยฮะบ่อยหกกับเก้านี่บ่อยมากเลยกับหัวกับหางครับปกติ
ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านค่ะมาตามต่อนะคะเลขของอาจารย์สมเพชรนะคะงวดก่อนสองเก้านะคะ ก็กลับหัวนะคะ หกสองนะคะทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาตามงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ว่าอาจารย์สมเพชรนะคะฝันหรือยังนะคะถ้าฝันนี่ฝันแม่นมากเลยนะคะ
สวัสดีอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ได้มาอีกแล้วครับอาจารย์ความฝันหลวงปู่ให้แต่ปริศนาแต่ บางคนตีความฝันได้ก็น่าจะเข้าถูกเสมอแล้ว
<laughs> เออเนาะ ครับอืม
ปริศนาปู่ก็คือหกกับเก้ากับหัวกับหางเอา
ใช่
กับ
บ่อยฮะบ่อยหกกับเก้านี่บ่อยมากเลยกับหัวกับหางครับปกติ ถ้าบอกเก้าก็ต้องมาหกด้วย
ก็ก็เข้าเนาะ
<laughs> นะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เก้าตัวเดียวกัน
เดี๋ยวงวดนี้มายังไงอาจารย์ฝันหรือยังไงงวดนี้
งวด
อ๋อ วันนี้ก็หลวงปู่เอาแตงให้ครับ
เอา
แตงโม
แตงโม
นะฮะ
แตงโม
แตงโม อ่าลูกเบ้อเร่อเลย ยกมาให้หนึ่งลูกครับ แล้วก็ ให้ผมสับ ผ่าครึ่ง นะฮะพอผ่าครึ่งแล้ว หลวงปู่ก็ให้แบ่งกันคนละครึ่งนะฮะให้ผมครึ่งหนึ่งแล้วหลวงปู่ ขอไปครึ่งหนึ่ง ทีนี้หลวงปู่ก็ไปสับ ไอ้ ไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยสับ สี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่สับสี่ครั้งนะฮะ
สี่ครั้ง
ครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่ของผมเนี่ยหลวงปู่ก็มาสับครึ่งหนึ่ง นะฮะจากจากแตงโม ครึ่งหนึ่งเนี่ยหลวงปู่สับครั้งหนึ่งมันก็จะออกเป็น สองชิ้นนะฮะครับแต่ของหลวงปู่นี่สี่ชิ้นนะฮะ ครับอืม ก็ มันเคยหลวงปู่เคยสับแตงโม <laughs> หลายรอบไปตอนนั้นเนาะเอาแตงโมมาให้เยอะ วันนี้ให้แตงโมมาลูกเดียวฮะแล้วก็ให้ผมเป็นคนผ่าคนแรกเลยครับ ผ่ามันก็จะเป็นสอง สองซีกนะผ่าครึ่งแล้วหลวงปู่ก็บอก อนุเกิดอันนี้ก็น่านะก็คือหลวงปู่ก็ดึงไปข้างหนึ่งแล้วก็เอามีดสับ
จ้ะ
สี่ครั้งของหลวงปู่เป็นสี่ชิ้นฮะแต่ของผมเนี่ยชิ้นหนึ่งแล้วหลวงปู่ก็มาสับกลางอีกครั้งหนึ่งเป็นเป็นสองชิ้น ครับ
ปริศนาแล้วเนาะ
ก็เป็นปริศนา
ตีว่ายังไงเนาะค่ะบัดนี้
ผม ถ้าให้ผมตีก็ตีง่ายๆเลยแล้ว
ดีนะ
เดี๋ยวก็จะ ผมตีไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ ประมาณนี้นะฮะประมาณ
หนึ่งสี่
หนึ่ง
ครับ
สี่สอง
หนึ่งสี่สอง
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมตีไว้
ตัวเดียววงกลมเลย ถ้าสองตัวเนาะจ้ะ
ก็จับเอาในนั้นนะ
อ่าก็ก็หมุนนะครับก็ก็ต้องจับ นะครับก็จะเป็น สองสี่ประมาณนี้แหละครับอ่า ก็
ตัวเดียวกัน
ครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่อย่างนี้แหละครับ
หนึ่งสอง
ถ้าถ้าประถ้าจะหมุนก็คงประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นหนึ่งสองสองหนึ่ง มันจะมันจะเยอะไปไหมแค่ว่าแต่ก็ก็ประมาณนี้นะครับผมตีไว้ประมาณนี้ครับ
หนึ่งสี่สอง
ครับ
หนึ่งสี่สองเอาไปหมุนไปตัดเอาเนาะ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ครับอยู่ในนั้นเนาะ
แต่แต่อย่าลืมว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
หนึ่ง
ครับ
สี่สอง
กับเจ็ด
ครับ
หนึ่งสี่สองเจ็ดสี่สอง
หนึ่งสี่สองเจ็ด
ครับ
คือตัวเดียวกันกับสามตัวมันเอา
สี่สอง
ก็เอา
ครับ
ครับเจ็ดหนึ่งก็อย่าทิ้งเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับ
บางทีมันอาจจะ
ก็
มา
ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เราความฝันอีกนิดหนึ่งเผื่อจะคิดฟังไม่ทันอะไรนะฝันว่าหลวงปู่ให้
คือ มันมันไม่ไม่เชิงฝันนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าผมสวดมนต์สวดธรรมเสร็จนะผมก็จะนั่งสมาธิ นะฮะผมก็จะนั่งสมาธิ แล้วก็เหมือนกับว่าในสมาธิเนี่ย ไปเจอหลวงปู่ นะครับหลวงปู่ก็จะเอาแตงโมให้ผมลูกหนึ่ง ให้ผมมาลูกหนึ่งแล้วให้ผมสับให้ผมผ่า ผมก็นึกว่า ผมผ่าแล้วผมจะจิ้มให้หลวงปู่หลวงปู่จะฉัน
ครับ
แต่ว่าหลวงปู่ บอกว่าเฮ้ยเกิดโยฮานุเตากนาโยอันนี้ก็คือหลวงปู่ก็ดึงไปข้างหนึ่ง
ครับ
นะครับพอดึงไปข้างหนึ่งแล้วหลวงปู่ก็สับสี่ครั้งนะครับสับเป็นสี่ชิ้น แล้วหลวงปู่ก็เอามีดมาสับตัวที่อยู่ชิ้นที่อยู่ในผมกับผมเนี่ยหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นเป็นสองชิ้นที่อยู่กับผมสองชิ้นที่อยู่กับหลวงปู่สี่ชิ้น
ครับ
นี่ผมก็เลยตีง่ายๆก็คือว่าแตงโมลูกหนึ่งผมก็ตีเป็นหนึ่งเลยครับ <laughs> แล้วก็ ให้ผมสับครั้งหนึ่ง มันก็จะแตกออกเป็นสองนะครับแล้วหลวงปู่ดึงไปก็จะไปสับสี่ครั้งก็มันก็ไม่มีอะไรมากก็คือประมาณนี้นะครับ
แต่ก่อนนี้หลวงปู่ก็เป็นอย่างนี้เลยจ้ะ
ครับ
ให้หลวงปู่ให้แบบนี้ ตลอดแต่ก่อนหลวงปู่ยัง
ครับก็หลวงปู่จะให้อย่างนี้ตลอดครับอืม ก็ ส่วนมากจะเป็นปริศนา
เลขปริศนา
ครับถ้า ถ้าผมได้ขึ้นไปบวงสรวง จะไม่พลาด ถ้าหากว่าขึ้นบวงสรวงที่พระลานเพชรนี่ก็ จะรู้ตรงๆเลยนะฮะว่าช่วงนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นไป นะแต่ว่าเดี๋ยววันหลัง อาจจะนัด พวก ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นไปบวงสรวงขอพรหลวงปู่ นะฮะ ก็
อาจจะออกพรรษาอาจารย์รู้ช่วงไหนครับ
อ่าก็น่าจะออกพรรษาเนี่ยดีกว่านะครับออกพรรษาดีกว่าแต่บวงสรวงเนี่ยจะเป๊ะนะฮะ แต่ก็ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ
เอาประมาณนี้ก่อนเลย
ครับแล้วก็ ตัดหกตัวนะครับมันจะมีหนึ่งสองสองหนึ่งด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสองหนึ่ง อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สองหนึ่งแล้วก็ สี่สองสองสี่เนาะ
ค่ะ
ครับตัดเอาประมาณนี้นะครับเลขก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
อาจารย์ช่วยวงแต่ว่าตัวที่เด่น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 ที่สุดสักคู่หนึ่งครับ
นะ ที่เด่นๆเนาะ เอ่อเอาก็ ถ้าเด่นก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ
หมดแล้ววงกลมเก้า
สองสี่
ตัวนี้นะฮะ
สองสี่เนาะ
ก็น่า
สองเก้า
ครับ
สองเก้าเก้าสองตรงๆนะ
ค่ะ
ครับตรงนี้
อันนี้วงสองสี่
นี่วงให้สองสี่นะคะ
ครบรอบหลวงปู่
ครับผม
ยี่สิบสี่ปีพอดีเนาะ
เออก็น่าจะเป็นเช่นนั้น <laughs> ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น
ตรงกับเลขที่หลวงปู่ละสังขารด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ
ครบรอบ
ครบ
ครับครับครบรอบยี่สิบสี่ปีเนาะ
ยี่สิบสี่ปี
จ้ะ
โอ้ตัวนี้ผมลืมไปเลยนะผมไม่ได้คิดนะตอนนี้
ลองไปตัดนะคะ
<laughs> โอ้
อาจารย์อาจารย์สวดถวายหลวงปู่ หลายคนจะฟังเสียงอาจารย์สักบทหนึ่งครับถวายหลวงปู่
อ๋อครับ
ให้เอฟ ซี ได้ได้ได้ฟังนิดหนึ่งสักบทหนึ่งครับ
ครับได้ครับอืม
เตือนเสียง เอฟ ซี ฟังนิดหนึ่ง
ก็
ก่อนจบ
<coughs> ก็ได้นะครับเดี๋ยว ต้องขออนุญาต บูชาหลวงปู่มาครับ
ฟังเสียงอาจารย์นะครับ อาจารย์สวดถวายหลวงปู่เสียงเพราะๆ
<coughs>
เอฟ ซี อย่าน้ำตาไหลตามด้วย
ก็หลวงปู่สมัยที่หลวงปู่อยู่ก็จะสวดประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมก็จะใช้ ทำนองเดียวกับหลวงปู่นะครับเพียงแค่ว่าต้องใช้ ขันธ์ห้านะฮะขันธ์ห้าบูชาหลวงปู่ครับ
คนหนึ่งได้ยินเสียงปูนร้องไห้นะ ร้องไห้หลายครั้งครับที่
ครับสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโก มหาราโพหังปูเชมิสิทธิราโพนิรันตรังพุทธังบาสิทธิธัมมังบาสิทธิสังฆังบาสิทธิอาริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโสภคเวีย สัมบารมัยกุลุกเอาเด้อลูกเอาสวงกระนงไงเนี่ยโกนเจ้าสมปึงบารมีกุลุกเอาอ้อยจุยโกนจุยเจ้า โกนเจ้าสมโชคชมเรียบห้องลูกเอาเด้อ บานโม อ้อยโกนอ้อยเจ้าถือเกิดกำเนิดเมียนนังกอด เบนเฮยลูกเอาโกนเจ้าเป็นเมียนปรักเมียนสตางก็ เบนนี่ก็อ้อยโกนเจ้าเมียนปรักเมียนสตางเด้อเมียนลุยเจริญเจริญอ้อยบานโชคบานเรียบ อ้อยบาน อ่า จองเด้ง เลขโฉนดหนังเจงเซยนะลูกเอา ไงกระนงวันที่
หนึ่งตุลา
วันที่หนึ่งตุลาเนาะอ๋อไงวันที่หนึ่งเองเราเอาอ่ามัน เลข ท้ายรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งฉลากรัฐบาลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง อย่างจริงแสดงก็อ่อยลูกเอานี่บาน ปรับอ่อยเด้งปรับห้อยก็อ่อยไปเจงเด้อลูกเอาเด้อสมปรักสมหนึ่งสมสบายท่านลูกเอา สาธุสาธุ <coughs> อง โอ อานน เอ๋ย เรียกุลเอ๋ยดอ เจียมาจา กะนง คลูนขเมีย กำตุกนาคลูนขยมเอ๋ยกำจา กำนางเฮย อง โอ ครูนสังเวช อาโสราบีบรูปเลียงกาย กะมิงจัง พองเตียงลายป่าแสงแดกทะเลือย วิ่งวนยิง อง โอ อารัง เอ่ยเปรียกุลเอ่ยสมสมาระได อ้อยรูด อามปีพายกะนงโลกาย ภายนางนา เปรียทอง ปรำได้เมิน ให้บุญเปื่อนเจริญจุยอาสา เปรีย ครู อุป ชา โอยอาสา คลุงขยมพองสาธุอุกาสาอามะพันเต สมบารมีกุลเอาเด้อจุยโกนจุยเจ้าอ้อยโกนเจ้าตือเกิดกำเนิดเมียนอ้อยเมียนปรักเมียนสตางเมียนโชคเมียนเลียบเมียนสุขเปียบเจลอคือจะไงบันชับจันฉบักรักจันนักรอกมกรอกกชนะกรังช่างเพิงบันเจิงกอดบัญจัดกีนเกรียกรังจังเพิงเชิงเวรกระกะเวโกนะโมพุทเตยะสาธุสาธุ
สาธ
เสียงภาษา
ุ
อ่า
เสียจะฟังตอนภาษาหลวงปู่เลยนะครับ
จะ เป็นภาษา ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขนะ
คำแปลแล้วกัน
ก็ เป็นคำอ้อนวอนขอพรหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วยลูกช่วยหลาน นะช่วย ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขให้มั่งมีสีสุข เพราะว่าลูกหลานมีกรรมเนาะกรรมเก่า กรรมตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงชาติปัจจุบันก็ให้ค่อยๆทำบุญสุนทรทานไป ให้ค่อยแก้กรรมไปให้ระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์ ขอให้อุปัชฌาย์อาจารย์ได้ ช่วย ลูกช่วยหลานคือ ให้ครูบาอาจารย์นี่ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานนี่ให้อยู่เย็นเป็นสุข
สา
สาธุสาธุสาธุ เอาได้สาธุสาธุสาธุ ขยม สมปนิบาตนมัสการ ตีนตูปกาดักเปียนกับจอใบดอง เลิกได้ ปันตูนบวงสวงดักจอ เสมอตรง นี้ เองนะ กราบเลียครูบา อาจารย์อ้อยขยมบ้านสากได้ สอก อ้อยขยม รู้อามปีตุก เต้า กรอยมุก นี้ เองนะ พุทธัง อารัง เอ่ยเตรียกุลเอ่ยขยมสมเวล เตีย ธรรมัง นา เรือตเนียขยมสมเวนเตีย นี้ เองพอง สังขัง มัวบัง เจลาก กำอ้อยประอลพยัก กระนงโลกาย เตียงตรอเตียงสราย เนากระนงโลกาย นี้ เองนะ ทเวบน หายอ้อยเตียน มันทากำสอดมี น้อยปรารถนาทเว บนตามสัทธา เกิดปัญนา ปัญนา สาธุพองทเวบอนนางจัด อ่อนเมื่อ ตามจอง อ้อยประสรายบานสดางเกียรติเนียงนา โอ โลกาย โอ โล กาเอ็นพรหมเตียวดา อาสาขยม พองสาธุสาธุภิกขุสังโฆโอโนชยามะสาธุ สาธุนี่พระองค์ อมจัตไล กนงไงเนี่ยก็ อ้อยจุยโกนจุยเจ้าเอ็นพรหมเทวดาเด้ออาสากยมพอง จุยโกนจุยเจ้าอ้อยเตเกิดกำเนิดเมียนนายเมียนปรักเมียนสตางอากาศเศรษฐีมหาเศรษฐีก็จะไงบัญชับเดสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ใครเห็นเป็นเลขอะไร
แต่ขอตัวเลขโชว์ให้
ไม่สามห้าก็สามหก
เอฟซีนิดนึงสักหนึ่งรอบนะ
เออสมอนุญาตหรือลูกเอาอภัยตู้ฟอง
ตัวที่สอง นะอ๋อ
หนึ่งสี่สองนะครับสามตัวแล้วก็ตัดเอาเนาะ
หนึ่งสี่หนึ่งสองสี่สองนะคะ ไปตัดกันนะคะทุกท่าน
ตัวเลขนะครับที่ ส่วนที่วงกลมก็จะเป็นสองสี่เนาะ
ค่ะที่วงกลมให้ก็คือสองสี่นะคะทุกท่าน
ใครรับชมคลิปนี้ได้แชร์นะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
อาจารย์สมเพชรนะคะหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
อาจารย์ฝากเอฟ ซีครับผมอาจารย์เพชรครับ
ครับก็ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับก็ ในส่วนของ อาจารย์เองนะเวลานี้ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสภาพนี้ก่อนนะครับ หลายคนก็มองว่า อาจารย์ไม่โกนหนวดโกนเครา คือผมเคยโกนนะฮะแต่ หลวงปู่ก็จะลงโทษ ไม่ให้โกนก็คือการลงโทษหลวงปู่ก็คือเหมือนกับว่า เรานอนแล้วลุกไม่ขึ้นนะ เหมือนกับคนทุบทุบแล้วตีไว้ หลวงปู่เคยบอกว่าไม่ให้โกนนะฮะแต่ผมก็ดื้อ คือผมไม่เคยเอาไว้ พอไว้แล้วมันก็เกะกะ อย่างนี้ ก็เลยต้องเอาไว้ ในส่วนของ หลวงปู่เนี่ยผมก็ยังเข้าใจ ว่าหลวงปู่น่าจะ ให้ผมรออยู่ใน ตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน ในเรื่องของการกลับไป ที่เดิมผมก็คงต้องกลับนะฮะแต่ว่า ตอนนี้หลวงปู่ยังให้ผมอยู่ในสภาพนี้ก็เลย เอฟ ซี หลายคน ก็ยังสงสัยว่าทำไมผมไม่กลับไปนะฮะก็มีคนโทรมาบอก หลายรอบหลายครั้งนะครับยังตอนนี้หลวงปู่ยังให้ผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ กลับไปแน่นอน แต่ว่าหลังจากที่ ออกพรรษาแล้วผมก็จะขึ้นไปบวงสรวงนะครับส่วนจะบวงสรวงวันไหน ก็จะได้แจ้งอีกทีหนึ่งนะครับดูวันที่เหมาะสม นะครับได้แจ้งอีกทีหนึ่งในการบวงสรวงแต่ละครั้งนะครับก็ ไม่ ไม่น่าจะพลาดนะเท่าที่ผ่านมาไม่เคยพลาดนะครับ แต่ ในตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้หลวงปู่ก็จะมาเยี่ยมเรื่อยๆ นะครับจะมาหามาเยี่ยมส่วนมาเนี่ย จะมาในลักษณะ ในความฝันบ้าง ในนิมิตเวลาเรานั่งสมาธิบ้างแต่ในในงวดนี้นะครับในการนั่งสมาธิหลวงปู่ก็จะนำแตงโมมาให้ผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภร่ำรวย ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนนะครับ
สาธ
ครับขุอบคุณแอดมินทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ นี่เมื่อสักครู่นะก็เป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะหรือว่าใครอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะเลขของอาจารย์สมเพชรนะคะหนึ่งสี่สองนะคะหรือว่าเจ็ดสี่สองนะคะลองไปตัดหมุนกันดูนะคะ เนาะ สองสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งกับเจ็ดก็ลองไปตัด หมุนกันดูนะคะทุกท่านเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นแนวทางแนวทางนะคะเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ